แต่รถมันก็มีควรเป็นแนวทางของตัวเองป่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบเอาขโมยสูตรกันอะ ขายตัวค้อนนี่แจ็คขายกันเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ไม่รู้เลยครับ
ขายตัวค้อนหน่อย มีใครเอาตัวค้อนไหมครับขายตัวค้อนครับ
ลุงมีเงินแดงให้สัก1,000ไหมครับ
มี กูไม่ให้
ไม่เอาก็ได้
เลขอะไร
87ครับ
อะไรนะ
87ครับ87ขอบคุณครับ
แจ็คไอ้นี่ตัวค้อนหน่อย ใช่ไหมนะ โอเคยังฟื้นยัง
ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วครับ
โอเคปั๊มหัวใจให้ แจ็คประกาศขายตัวค้อน
เขามาแล้วเหรอลุง
ใคร เอาได้ไงได้ไงเฮ้ย รถแท็กอะจำได้ป่ะ ที่กูจูนให้อ่ะ
ครับ
มีคนเอาไปแกะสูตรใช่ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจครับ
ถามมีเจแฟงดิเจแฟงอยู่ป่ะ
แท็กคันสีดำใช่ไหมครับลุง
ใช่ที่กูจูนอ่ะ
มีเจ๊แฟงให้ยืมไปรอบหนึ่งครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมไม่ทราบว่าอยู่กับใครครับ ว่าตอนนี้แท็กอยู่กับใคร
กูได้ยินว่ามีคนเอาแท็กอ่ะของเจแฟงอ่ะไปแกะสูตร
เรื่องนี้ผมไม่ทราบครับ
มีเจแฟงอยู่ไหมถามคนในแก๊งให้หน่อย
เจ๊แฟงไม่อยู่ครับ
ถามคนในแก๊งให้หน่อยว่าใครรู้เรื่องปะ
มีผมครับรู้เรื่อง
ว่ามา
ก็คือ เสาร์ที่เขามายืมรถไปครับ เขาบอกว่าขอลองรถหน่อย ใช่ครับ
แล้วไงต่อ
ก็เจ๊แฟงก็เลยให้ยืมไปครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าไม่ตอนแรกก็ถามเหมือนแบบ ถามว่าแบบเฮ้ยเขาจะเอาไปทำอะไรเขาก็บอกว่าเอาไปลองขับเฉยๆใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์อะนะ หาเรื่องอีกแล้ว
แล้วไงต่อ
ก็ ประมาณนี้ครับที่รู้
นานไหมนานไหมนานไหมเขายืมไปนานไหม
ก็ สักพักหนึ่งครับ
พักหนึ่งนี้เท่าไหร่
ประมาณเกือบ 10 นาทีได้ครับ
10 นาทีแล้วมีใครแบบว่าเจอไหมว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
อ๋อเขาก็เอาไปลองรถแถวบ้านเขาครับแล้วก็คือต้องไปยืนรอหน้าบ้านเขาแล้วสักพักเขาถึงเอารถมาคืนครับ
อ๋อฮะ โอเคโอเค thank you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 
ครับผม
ชัดชัดลุงเพราะผมจำได้อยู่ว่าผมเคยขับรถมันคันหนึ่งอะสีน้ำเงินอะ มันหลุดมาที่เลเวลที่ลุงจำได้ไหมเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ล็อกรถตรงเนี้ย
อ่า
รถแท็กสีดำเหลือบน้ำเงินอะ รถเหมือนไอ้รถเหมือนเฟรมดีจีอะลุงสีมันนั้นอะ
อ่า
แล้วผมลองขับอะที่มันไม่ได้ล็อกอะ
แล้วเป็นไงบ้าง
อารมณ์จูนแบบเราแต่ว่าไม่เท่าเรากากกว่าเรา
เริ่มคือ
คล้ายคล้ายมากคล้ายมากครับ
คือกูมองว่าเขาอ่ะมีกล่องจูนเยอะและเขาอ่ะไม่อยากเสียตังค์ให้กูเว้ยก็เลยแบบนั่งจูนเองอ่ะ10 อัน20 อันอะอะไรประมาณเนี้ยแจ็ค
อืม เพราะผมลองขับมีคันหนึ่งคนชื่อทูเป็นเจ้าของรถคันนั้นเขาบอกเขาจูนกันเอง
จูนกันเองแต่แกะสูตรกูอะไรประมาณนี้เขาได้พูดไหมว่าสูตรมัน
ใช่ใช่เลี้ยวเลี้ยวหรือเบรกอะพอๆกับเราเลยลุง แต่ไม่เท่า
อ่า
พอๆกันคล้ายคล้ายมากอะผมจำได้เลยผมจำได้ขึ้นใจเลยคันนั้นผมถามเขาเลยว่าใครจูนให้คันนี้ ลุงเหรอเขาบอกอ๋อไม่ใช่ครับคนในแก๊งจูนให้ครับ
อ่า อ๋อมันมึงเห็นมันเหมือนกูใช่ไหม
อะไรนะครับ
มึงเห็นรถมาเบิดกูใช่ปะ
เออผมเป็นคนขับเลยคันนั้นอะคันที่มันหลุดอะ
feel แตกต่างกันนิดนึงใช่ไหม
แตกต่างกันนิดนึงครับไม่เท่าเราไม่ก้อนเท่าเรา แต่คล้ายมากคล้ายคล้ายแบบ
แต่กูไปถามไอ้เจ้าของสำนักไอ้เต๋ เต๋เต๋เต๋มันนี่ดิเต๋มันนี่หน่อย ตอนนี้มันมีเรื่องเว้ยมันเกี่ยวกับสำนัก คาที่อะไรของเรานะ
คาคือ
ไม่สำนั
คาคาชิ
กเราอะสำนักแต่งรถเราอะ
คุณลุ้น อ๋อ TM
เออทีมคา
Racing
มีคนขโมยสูตรเราไปอย่างเงี้ย
TM Junior
เราควรทำไงดี
ใคร
เสาร์อาทิตย์
สูตร
สุดจูนแท็กกูอะ
สูตรเรานี่ มันขโมยสูตรลุงได้ไงในเมื่อลุงเซฟ
คือไม่คืออย่างนี้มันอะเอารถของเจแฟงอะมันไปยืมใช่ป่าวะมันเล่าให้กูฟังมันไปยืม
อืมใช่ใช่ยืมหน้าบ้าน
มันไปยืมคือยืมของเจแฟงบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถอะไปขับเล่นยืมก่อนอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่เนี้ยเจแฟงมันก็ไม่รู้
อ่า อ่า
ว่าเอารถอะไปทำอะไรไอ้พวกเนี้ยมันก็เอารถกูอะไปขับแบบเป็นชั่วโมงกว่าเลย
อ่า
อ่า แล้วก็ลองแบบจูนอะ จูนตามอะ
อ่า
เข้าใจปะประมาณนี้
ยืมไปขับอะยืมไปขับแล้วก็ให้เจ้าของรถยืนรออยู่หน้าบ้านเสาร์อาทิตย์แล้วแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งถึงกลับมาแล้วก็รถมาคืน
งั้นแสดงว่าเขาต้องเสียกล่องไม่น้อยนะถ้างั้นเขาจะทำตามได้อะ
ไม่รู้อะแต่มันขโมยสูตรกูไง
อันนี้ยอมไม่ได้นะบอกก่อน
ผมได้ลองขับ
เพราะว่าสูตร
แล้วรู้ได้
แล้วไง
เพราะว่าสูตร
แล้วรู้ได้ไงว่ารถมันดีไหม
กูมันไอ้แจ็
รถมันดี
ผม
คขับ
กว่าลุง
ขับมาแล้วรถมันอะ
ดีกว่าลุง
ไม่ดีเท่าแต่คล้ายมากสไตล์การจูนรู้ผมรู้สึกอะผมสัมผัสได้ว่าผมขับแท็กมาตลอดไง
หรือ
เลี้ยวเบรก อะไรเงี้ยต้น คล้ายมาก
เออะไรประมาณเนี้ย
จาก 5A ป่ะนั้นแหละประมาณนั้น
และดีจีอ่ะได้ถามหรือยัง ดีจีมีคนจุดแท็กเก่ง
ไม่แต่อันเนี้ยคือพวกนั้นบอกเลยพวกนั้นบอกเองเลย
พวกนั้นบอกเลย
พวกควีนอ่ะ
ควีนบอกเองเลยว่าเสาร์อาทิตย์แบบอันนี้เลย
ใช่
อันนี้ยอมไม่ได้ว่ายอมไม่ได้
ใช่ไหม เพราะว่าเราก็คิดคนสูตรมาแล้วอยู่ดีแม่งเหมือน
ไปเรียกมาคนที่จูนอ่ะ
ไปเรียกมาดิแจ็คเรียกมา เดี๋ยวอะไรนะ
เรียกเสาร์อาทิตย์ครับ
เรียกมาดิเรียกมาดิ ตีมึงว่าทรงผมนี้กูเป็นไงอ่ะ
อันนี้ดีมากนะตีหัวยากมากเลย
ไม่ เอาทรงเดิมไหม ชินปะ
ทรง ชิน
บอกว่าเราจดลิขสิทธิ์แล้วอ่ะก็ต้องไปเสียเงินที่เราถ้าจะเอาจูนเหมือนเราแท็กอ่ะ
ใช่
เพราะแท็กกูเป็นคนจุดประกายมันขึ้นมา
แต่ถ้า มันแบบผมไม่เหมือนนะครับ
ไม่เจอ่ะ
1.0
สุด
อย่างเงี้ย
จูนอ่ะมันคือมันไปได้หลายเวมากเว้ยสำหรับแท็กอ่ะ มันไปได้มากกว่านั้นอ่ะแต่มันไม่มีทางที่จะมาเหมือนกูได้ไงมันเข้าใจไหม
ใช่นะการจูนอ่ะว่ามองว่าการที่จะก๊อปไอ้สุดหนึ่งเนี่ยได้เนี่ยมันยากมากนะ
ใช่ใช่
แต่นี่ทำให้เหมือนลุงได้ลุงไปทำหลุดอะไรหรือเปล่า
ไม่
ชัวร์นะ
ไม่หลุดชัวร์ 100% ร้อยร้อยร้อยของร้อยเลย
ไม่มีแอบขายให้ใคร
ไม่มีถ้าแอบขายกูต้องมาบอกมึงแล้วดิว่าเท่าไหร่ กูเคยคิดจะขายสูตรได้อยู่ แต่ไม่มีใครเอา
ไม่มีอยู่แล้วแหละ10 ล้าน20 ล้านใครไปซื้อ
ตรงนี้ผมไม่ค่อยชินเลย
อะไร
<laughs> ผมชินหน้าลุงเก่าแล้ว
เดี๋ยวกู
<laughs> เหมือนลูกไก่
กูเชื่อมึง
ไม่ลุงอยากหล่อได้แหละ
มันก็ดูย้อนวัยไงแล้วมันก็ดูหนุ่มขึ้นไง
ใช่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้ว
แค่บอกว่าตัวเองอยากหล่อ
เนี่ยดีจีอ่ะใช่ป่ะดีจีอ่ะ เฮ้ยดีจี มึงจูนแท็กให้เสาร์อาทิตย์ป่ะ
ไม่ได้จูนพี่ผมไม่จูนสตูอยู่แล้ว ผมไม่ชอบตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ผมเป็นคนจูนผมไม่ได้จูนนะ
เอามึงเป็นคนจูนใช่ไหม
ใช่ใช่
ช่างจูน
มีสองสามคน
ตอนนี้มีคนขโมยสำนัก ของกูเด
ใช่เหรอแล้วมันทำไงพี่มันดูมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันเอารถของเบอร์เกอร์เอ้ยไปของ เจแฟงอ่ะ มันไปขอเจแฟงแล้วพวกมันก็ไปขับแล้วมันก็แกะไง น่าจะเสียหลายน่าจะเสียหลายอยู่อ่ะ เพราะว่ารถของมึงก็สไตล์จูนไม่เหมือนกูถูกต้องไหม
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
ใช่
ไม่น่าเหมือนเลย
ไอ้เหี้ย ยอมไม่ได้สัตว์
ใช่วะ
ในบ้าน
ไม่เชื่อเดี๋ยวลุงลองขับดูถ้าไม่เชื่อลุงไม่เชื่อลุงลองขับคันที่ผมเคยขับดู
บอกให้พวกเราไปล่าดิแจ็คพี่บอกแจ็คแชทดิ ไอ้บ๊อบ
แจ็คเคยขับดีใช่ไหม
ซื้อตั๋วคอนกูป่ะกูมีเยอะมาก
ไม่เหมือนเนาะไม่เหมือนใช่
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวผมซื้อก็ได้
พวกมึงไม่คงไม่มีปัญญาในการเข้าประมูลวันพรุ่งนี้หรอกกูว่า
ใช่ผมไม่ได้เล็งอยู่แล้ว
ไม่ได้เล็งไม่เกี่ยวไม่
ไม่ได้เล็งด้วยแหละไม่มีตังค์
ก็พูดเดี๋ยวว่ามีปัญญาไง
ใช่ไม่มีปัญญาครับผมไม่มีปัญญา
เชียร์หนึ่งตอนลุงตุนแท็กคันที่ซื้อจากหอว่าลุงไม่ได้ปิดจอไม่ใช่หรอครับ
จนชิบหาย
มึงอย่ามึงตีเขานะเดี๋ยวคุยก่อนนะไอ้บ๊อบ
ไอ้แซดเหรอ
เดี๋ยวมึงตีนะเดี๋ยวมึงตีนะ
ได้
เดี๋ยวคุยเสร็จมึงค่อยเอาก็ได้
โหมันมึงเยอะจังวะไอ้สัตว์
ไม่เยอะไม่เยอะยังไม่ถึงครึ่งเขาเลย
ไอโซเลขอะไรโซมาถุง
ไม่ได้ข่าวว่าเขานำมึงอยู่เหรอไอ้บ๊อบ
ใครยังไม่มีถุงบ้างมาถุงไม่หน่อย
มึงตกป้ามึง
ขยะจังอ่ะ
โอ้โห
มึงตกเกิน
เอาเดี๋ยวเปิด
เขาพูดความจริงกับพี่
โอ้แรงเกิน
ไม่คือผมจะบอกว่า
ต่อยกูดิ
ไม่มีเล่น
ต่อยกูดิ
ไม่ผมเห็นตาข้างขวาก็แดงแล้วนะ
ตาแดงกำ
ใครมา
ไหนพวกมันไม่เห็นมาเลย
ตาแดงก
พี่วับ163ขอถุงหน่อยพี่
ถุงอะไรน้อง
ใครไปซีเดสดครับ
ใครเอาถุงนะ
กับแก๊ป
ผม163พี่
ไอ้ถ้ากลับมึงอยู่แป๊บนึง
ผมครับ
เจสัน
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ทายมันดูเจสันดิฮะ
อะไรใครอ่ะมีกี่ใบ
อยากได้คันนี้จูนอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่คันนี้จะมาวะน่าจะเฟี้ยวน่าดูเลยอ่ะ
ผู้หญิงเหรอ
อะไร
ที่บ้านมีแต่ตู้ใช่ไหมตู้ปลาเหรอครับลุงเขาบอกว่าคนที่เป็นผู้ชายอยู่ตู้ปลาครับ
คนที่จูนเหรอ
คนที่เป็นผู้ชายอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
อติไปเร็ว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 
พี่ก็จะฟาร์มงั้น
อติไปเร็วไปตู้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 ตู้ปลาตู้ปลา
เอ้าผิดคน
ไม่มีเลยครับ ไม่ใช่
สวัสดีครับ กอด
ลุงอยู่ไหมครับจะมาคุยอ่ะ
ว่าไงว่าไง
เรากอดก่อน
แก๊งไหนเนี่ย
ลุงครับลุงสะดวกคุยไหมครับ
มา
อะไร
ได้
นี่ฝั่งนี้
ว่า
ผมไออาร์พีอะลุง
ว่า
จะมาขอจบอะครับ
ผมบอกแล้ว
เพราะว่าไอลาวามันก็ตายไปแล้วอะ
เดี๋ยวก็คุยเดี๋ยวกูมาคุยอีกทีนึง
มาคุยแป๊บธุระเยอะช่วงนี้อีเวนต์เข้าลืมเลยตอนเนี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ลาวาก็ตาย
ไปเดียวจบ
ไอ้เหี้ยมันพูดไม่ได้เนาะไอ้ลาวาก็ตายไปแล้วไอ้เหี้ย
พี่แมวเขาอยู่ไหนวะ
รักเพื่อนจริงวะเนี่ยไอ้สัตว์
อะไรนะลุง
มาไม่เป็นไรกูไม่ได้นินทา
ไม่ผมรออยู่ไหน ให้
รออยู่แถวนี้เดี๋ยวกูมา
ได้
สงคราม1 ชั่วโมง 5,555,555
ผมบอกแล้วสงครามชั่วโมงเดียว is coming
ไม่แล้วกูขอจบง่ายแต่ก็หากูใจอ่อนกูสายบอกว่าเดี๋ยวจะอาวุธแม่งหายทั้งหมดเลยไอ้เหี้ยใจอ่อนอีกแล้วใจอ่อน
น่าจิตตกแล้วล่ะผมว่าน่าจิตตกครับพวกเขาอะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเกี่ยว
เพราะมันมีเรื่องอันนู้นด้วยไง
ใช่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 
ใช่ครับ
อยากเล่นถึง OC อันนี้
ใช่ครับ
แม่มันโดนใบไปแล้วอ่ะผมไม่อยากเล่นถึง OC ไงใจมันไปตรงนั้นไปแล้วอ่ะ ถ้าไม่มีเรื่องตรงนั้นน่ะผมเอาสุดอยู่แล้วแต่มันมา OC เข้ามาไง เนี่ยผมจะบอกให้นะเว้ยทำไมคนถึงเล่นกับเราเยอะผมจะบอกให้เพราะว่า เราเล่นเพื่อความสนุกไง เราไม่ได้เอากะเป็นเอาตายเว้ยมันไม่ได้เรียกว่าใจอ่อนหรอกไม่ได้เรียกว่าใจอ่อนแล้วก็เรียกเงินแหละเรียกเงินแหละ ไม่เห็นหรอว่าไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวนี้คนจะเปิดพวกผมแม่งง่ายแค่นิดเดียวสะกิดก็ติดอ่ะตอนนี้ ไปเปิดแก๊งไหนแม่งก็ติดอ่ะ สตาร์ทติดง่ายด้วยช่วงเนี้ยหลายๆแก๊งอ่ะ
สงครามหรือสงกรานต์ครับเนี่ยจบไว
เติมปั๊มหน้าได้เปล่าเติมปั๊มหน้าได้เปล่า
โอ้ปั๊มหน้าไม่มีครับผมมีปั๊มเดียวเนี่ย ใจเย็นครับผม
เออ
เฮ้ยขี่ buggy เหรอพ่อหนุ่มน้อย เอ้ยใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับผม
โทษครับพี่เลิฟ
โทษครับโทษครับ เฮ้ยโทษครับโทษครับ
โทษครับพี่พี่อย่าควักปืนมายิงผมนะ กลัวนะ
โทษครับ
จำชื่อไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ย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 ผมชื่อแม็กจันทคารครับ จะบอกชื่อไปดิ
ผมชื่อจุกกู้ครับจันทร์อังคาร
เฮียเอาดิต้องตามไปบอกชื่อไปก่อน
เชียร์หนึ่งเชียร์หนึ่งเชียร์หนึ่ง
พี่ไม่ได้ชื่อผมเลยอ่ะ
ชื่อแจ็คกี้ครับแจ็คกี้จันทร์อังคาร
ผมชื่อแซนดี้จันทร์อังคารครับ
มีกล่องซ่อมไหมครับลุง
ไม่จำชื่อได้ยัง
ครับจำได้แม่นเลยครับ
โอเคเลขอะไรเลขอะไร
ไปแล้วครับจำได้โทษทีครับ
เลขอะไรเลขอะไร
417ครับ โอ้โห
ไปใกล้สิไปไหนเอ้า
ครับ417ครับ
มาใกล้มาใกล้ก่อน
ครับ ขอบคุณครับ
จำชื่อไว้
ครับจะไม่เติมนะครับน้ำมัน
จันทร์ อังคาร
ครับเลิกเติมนะครับน้ำมันครับ
ผมแซนดี้จันทร์อังคาร
ครับ
969116
คุณคุณ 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 คุณคุณแปลกๆ วันนี้ก็เป็นดารา TikTok เหมือนกันนะนี่
อ่ะ
วันนี้ลุงเล่น TikTok กับเขาด้วยเหรอเนี่ย
กูตามติดตามอยู่กู FC มึงรู้ปะเนี่ย FC มึงไอ้เหี้ย
ด่าลืมเลยอะเนี่ยผมจำได้เลยผมโดนด่ายับเลย
โดนด่าว่าอะไรวะ
กลางอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์ เอาที่แก๊งพูดทำเหี้ยอะไร เหี้ยอะไรวะ
กูจะมาทำอะไรนะกูลืม
ดูปลาดูปลา
เออ แจ็คกูให้มึงกูเชื่อใจมึงนะเว้ย
แบบ
มึงให้กูเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนทรงผมมึงชอบแบบไหนกูแบบให้มึงคนเดียวเลย เอาดี
ผมได้หมดแล้วเอาจริงแต่ตรงนี้ก็ดูแบบได้พูดตรงกันตรงนี้ก็แก่
ไม่เอาๆอีกทรงหนึ่งอ่ะ
ก็แก่เหมือนกันครับแต่แก่น้อยกว่า
มึงชอบทรงไหนมากกัน
ตรงนั้นมันเหมือนแบบลุงแบบไม่ได้ย้อมผมเต็มหัว
98 98ขอตังค์หน่อย
เราไปกดเราไปกด ตู้ตรงแยกข้างหน้าครับตรงข้างหน้านะตู้เล็กๆครับ
ไหนอะ
ขวาตู้ซ้ายซ้ายครับซ้าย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 เห็นลุงเห็นตู้ธนาคารครับตรงนู้นอะนี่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 ข้างหลังลุงข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลังตรงนู้นแยกนู้นครับแยกนู้นแยกนู้น ไม่ใช่
ไหน
ข้างหลังข้างหลังครับตรงนู้น
หลังนี้ตรงนะ
ตรงแล้วขวาตรงแล้วขวานี่นี่ไม่ใช่ขวานี่ซ้ายซ้ายครับซ้ายซ้าย เดี๋ยวลุงข้ามแยกไปก่อนไม่ใช่
ไอ้เหี้ยตรงไหน
no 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 no
มึงก็บอกดิว่าตรงไอ้เหี้ย ถือว่าทรงนั้นมีทรงนี้มีคนตายแล้วกันไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนทรง
ศัลยกรรมไงลุงเราต้องศัลยกรรมบ้าง เราต้องมีศัลยกรรมบ้าง
ต้องแดกยาเด้ ขอเปลี่ยนทรงผมเดิมนะฮะ ขอทำใจให้ชินกับไอ้นี่ก่อน
แต่ถ้าลุงลองไว้สีนี้สีขาวขาวล้วนอะเท่เลยนะผมว่า
ขับรถแบบไหน
ขาวล้วนแบบทรงเมื่อกี้ครับ ขาวล้วนแบบทรงเมื่อกี้
มันมีเหรอมันไม่มี
มีครับมี
อ่ะมึงดูดิมันไม่มี
เดี๋ยวทำให้ดู จำได้มันมีเพราะคนทำสีขาวเยอะอยู่ครับทรงเนี้ย
ลุง
สวัสดีครับ
ครับลุง
ครับ
มาหน้าตู้ปลาสิ
ได้กำลังไปครับ เฮ้ย เฮ้ยรถอย่างงี้เฮ้ยเฮียหล่อจัดไอ้แจ็ค เฮียโคตรคูล
29 29ครับ
ก็กู29แล้วนะ
29 29 29 29 29ครับสีอะ
ตรงนี้ไหม
ใช่ครับ29แล้วก็ 29
29 29เนี่ยเหรอ เชี่ยมันสว่างไปปะ
เอาแล้วแต่ลุงครับ
มันสว่างไปอ่ะ มันงอกไปอ่ะ
ปรับสีก็ได้ลุงเลื่อนลงมาอะไรเงี้ย
เอาแบบไหนดีแบบนี้ไหม
ลองถอดหมวกดูครับ กดบอลมาถอด
สว่างไปไหม ต้องลงกว่านี้ไหม อันนี้ก็ได้นะเท่ดี
ได้ครับได้
เชี่ยโคตรคูล
เราอยู่นี่ครับเราอยู่นี่เราอยู่นี่ครับ
ไม่คุณมาดูความหล่อของตัวเองก่อน นิดนึงเดี๋ยวลองแบบให้มันอ่อนกว่านี้นิดนึงดิ เฮ้ยนี้ดูธรรมชาติกว่าแจ็ค
ได้ครับ
เนี่ยดูธรรมชาติกว่าไม่ขาวเกินไป
เนี่ยดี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  หน้าตู้ปลา
ไอ้หน้า เหมือนป่ะเหมือนป่ะ เหมือนคนที่ชอบพูดก่อน
เขาตีก็ไม่เดือดเลยอะ
ไหนไอ้สัตว์ใครอะใครเก่าไอ้เหี้ย
เอาไม่ใช่นี่หว่า
ไหน
ลงมาดิ
ว่าไง
ลุงคุยได้กับไอ้เศษตังค์คนเดียวแล้วมั้งเนี่ยที่เหลือไอ้นี่หมด
มีคนขโมยสูตรรถกูเหรอ พวกมึงอ่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่ใช่คนจู
ก่อนคุยมึงดูทรงผมสีใหม่กูไปทำไฮไลท์มาเป็นไงเท่ปะ
เหมือนเดิมตะเกีย
ไม่เหมือน
มีมาม่าให้ผมไหมผมจะตาย
ไม่ตอนแรกอะทรงผมกูไปย้อมมาผสมดำขาวไง
ลงเอามาม่าให้ผมอันนี้
จริง
เงียบก่อนได้ป่ะเงียบก่อนได้ป่ะแป๊บนึงแป๊บนึงคุยธุระอยู่แล้วเป็นไงทรงนี้เป็นไงแบบว่าเท่ปะ
ผมว่าดูดีกว่าสีเก่ากว่านะ
เพราะว่าไม่ตอนนั้นกูแบบทำไฮไลท์ที่คนญี่ปุ่นมาทำให้ช่างญี่ปุ่นก็แบบไฮไลท์ขาวดำอะไรประมาณ
อาริกาโตะปะ
ชื่อว่าไอ้นี่อะไรนะ
โซล่าโซล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาอี
คิมะคิมะอุสึ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ยา
อิมิฟูคาดะ
เออแต่ว่าเทว่ามาเอ้ยมึงอะอะไรใครขโมยสูตรรถกู
ผมไม่รู้ผมไม่ใช่คนจูน
ใคร
ผมไม่รู้
เสาร์อาทิตย์อ่ะ
ไม่มึงน่าจะรู้
จูนรถแท็ก
อันกูแทงคนข้างๆกูให้หมดเลยนะขวามืออะ
ผมไม่รู้ผมไม่ใช่คนจูนเขาไม่ได้บอกอะไรผม
ว่ามึงรู้ไอเศษตัง
จูนไม่อยู่ครับ
ผมจะรู้ได้ไงผมใช้แต่เซนโตโน่
ไอ้เศษตังค์เหลือใช้ไอ้
ลุงผมไม่สามารถบอกในสิ่งที่ผมไม่รู้ได้
กระซิบกระซิบกระซิบ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ครับว่าไง
ใคร
ครับ
มึงก็เป็นเพื่อน
ชื่ออาร์มกับเยอะครับพรุ่งนี้เขามาวันนี้ไม่อยู่
ใครนะ
อาร์มกับเยอะ
ใครพูด
ไอ้เยอะรั่วเหรอ
หัวหน้าแก๊งครับ
ใครหัวหน้าแก๊งวะ
เนี่ยครับหัวหน้าแก๊งเขาพูดมา
ลุงคุยกับเขาไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้หัวหน้าแก๊งมันจะเป็นหัวสีชมพูไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับ
ก็เปลี่ยน
อ๋อเหรอ
ปลอมไง
ตามลูกตีเลย
มาม่าได้ไหม
ตามลูกตีเลย เออก็ลูกตีนี่หว่า
แล้วไงเราก็เขาบอกพรุ่งนี้เราก็คือเราพรุ่งนี้
กูเจอเสาร์อาทิตย์ปลอมตัวอยู่นะตู้ปลาไอสัตว์ มีหัวสีอะไรไม่รู้ไอ้บ๊อบ
เขาขับมาแล้ว
ผมและลง
มาม่าหน่อยมาม่า
เออ
เป็นไง
ครับพี่ชายมาม่าผม
เอามาค่าข่าว20,000ไม่ฟรีนะ
อะไรพี่
ค่าข่าว89 20,000 89 20,000
โอเคครับโอเคโอเค89 89นะ
89 20,000
เสีย
กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ ตัวที่ไอ้น้องแค่มองดู be me get out.